วัดน้ำปาดเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ตั้งเมื่อพ.ศ. 2382 ปรากฏหลักฐานในแผนที่เมืองพิษณุโลก กรมแผนที่ได้จัดทำไว้เมื่อพ.ศ. 2461 ได้ระบุวัดและตำแหน่งที่ตั้งวัดไว้ ชาวบ้านเรียกว่าวัดเฉลียงงาม เพราะบริเวณวัดมีต้นเฉลียงงามอายุประมาณ 100 กว่าปีอยู่ในบริเวณที่ดินของวัดชื่อนี้ปรากฏอยู่ในเอกสารหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ 182 ออกวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2520 แต่ผู้ให้ข้อมูลจึงเอาชื่อต้นไม้ดังกล่าวเป็นชื่อ วัดเฉลียงงาม แต่จริงๆ แล้วเป็นวัดน้ำปาดกับวัดเฉลียงงามเป็นวัดเดียวกัน กรมศาสนาได้สำรวจและขึ้นทะเบียนที่ดินศาสนสมบัติเมื่อพ.ศ. 2475 วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2550 อุโบสถมหาอุดของวัดสร้างจากอิฐ ไม่ใช้เหล็กไม่มีเสา มีพระประธานรูปหล่อสำริดโดยรอบทั้งด้านในและด้านนอกมีจิตรกรรมซึ่งวาดโดยช่างพื้นบ้าน เป็นเรื่องราวการทำความดีความชั่ว ความเชื่อของชาวบ้านและวิถีชาวบ้านในยุคนั้น เช่น การทำบาปจะตกนรกภาพรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่เป็นต้น ภาพน่าจะวาดในสมัยรัฐนิยมสมัยรัฐบาลจอมพลป.